ขราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม อยู่กับช่อง BigKorn TV นะครับวันนี้ เเราก็อยู่ที่หน้างานจุดเดิมนะครับ อยู่ที่หน้างานจุดเดิมก็ มาขุดคลองต่อนะครับผมนะมาขุดคลองน้ำต่อ นะ ก็วันนี้ก็มากับพี่วุฒิคนเดิมนะครับผมคนขับคนเดิม ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จะ เป็นการขุดคลองเหมือนกันนะครับขุดคลองน้ำที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับผม จากคลิปที่แล้วจากคลิปก่อนๆนะครับ ที่ว่าได้ถ่ายไปนะครับผม คลิปก่อนก็ ถ่าย ทำคลองตรงนี้นะครับขุดคลอง ตอนนี้น้ำก็เต็มแล้วนะครับผ่านไปแค่วันเดียว นะน้ำเต็มแล้วเพราะว่าเมื่อคืนนี้พายุเข้านะครับฝนตกแรง ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับผม วันที่สองนะครับแปดโมงสี่สิบเอ็ดนาทีวันที่สอง ไปเดี๋ยวเราไปดูแมคโครกันนะครับ
เท่าไหร่
เฮ็ดสูงพอนะครับ น้ำบ่ไหล
อันไหน
น้ำบ่ไหลมาทาง
ไออัดไว้ ไอเอาถุงมัดไว้
อ๋อ
ถุงมัดปากคอแล้วผม อยากให้น้ำไหลลงสางข้างหลังปุ๊บ
เออมีกุ้งนั่นเลย
เนี่ย มาหมองน้ำแล้ว
กุ้งหน่อย ไข่กบก็มี ไข่กบไข่เขียด เดี๋ยว เราก็จะ น่าจะได้ขุดตั้งแต่ตรงนี้ไปนะครับผมแต่ตอนนี้แม่ครูก็กำลังเอาท่ออัน เอาเสานะครับผมเอาเสาที่ว่าปรับพื้นที่นะครับเอาออกอยู่นะครับผม เสาที่ว่าเป็นหลักอาณาเขตนะครับกำลัง ย้ายออกนะครับผมตักออกไปก่อนนะครับ ตักออกไปแล้วก็เราจะทำคลองนะครับขุดคลอง วันนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับผมนะวันนี้ก็น่าจะเสร็จ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เราก็จะทำคลองตั้งแต่ตรงที่เราขุดนะครับ ขุดขุด ยาวมาเลยยาวต่อเนื่องไป จนไปสุดที่เขานะครับผมไปสุดที่ลูกค้านะครับที่ได้บอกไว้ จะขุดเอาเสาออกก่อนนะครับ ย้ายเสาก่อน เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันนะครับ ว่าที่มันอยู่ถึงไหนนะครับผม จะไล่ไป มันก็จะมีพวกรั้วไม้ด้วยนะครับผมรั้วปูนก็จะเหลือไม่มากนะครับ เหลืออีกสิบกว่าต้นนะครับ สิบกว่าต้นแล้วก็ จะไป ที่รั้วไม้ต่อนะครับรั้วไม้ ตรงนี้ ก็น่าจะได้ ขุดมาจนถึงปลาย ปลายเอ่อที่นะครับ ครับ ก็จะกว้างพอสมควรนะ ค่อนข้างกว้าง แล้วขุดมาถึงตรงนี้ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเดินมาทำไม พูดเอาก็ได้ นะก็จะขุดมาถึงตรงนี้แหละ ปลายสวนตรงนั้น ต้นไม้ นะครับ จะไล่ไปโอ้ใช้เวลาอยู่นะครับ กว่าจะขุดเสร็จเนี่ย ก็จะไม่ค่ำพอดีคุณวะ ตายตาย ก็ ต้องได้ขุดเอาเสาเอา พวกกำแพงไม้ออกก่อนนะครับ ปกรั้วไม้ ตอนนี้ตรงนี้น้ำจะขังเยอะหน่อยนะ ก็ครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง BigKorn TV นะครับผม แล้วก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามช่อง BigKorn TV กันเยอะๆด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้รอติดตามกันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ช่อง BigKorn TV ก็ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ